สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับผม มาพ้อกับผมนะครับผม เซลล์รักนะครับ คูโบต้าเอเชีย คูโบต้าบ้านดุงนะครับ มื้อนี้มากับรถแทรกเตอร์รุ่น L4018SP นะครับผม ตัวนี้เป็นรถสวยๆนะครับ สภาพนางฟ้านะครับ เป็นรถปี 65 นะครับ 1,744 ชั่วโมงนะครับผม รถยังบ่ทันได้ตรวจเช็คคือเก่านะครับพี่น้องนะครับ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าจองก็สิตรวจเช็คสภาพให้ เก็บสีเก็บรายละเอียดให้ใหม่คือเก่านะครับผมเนาะ ตัวนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ปกติ 520,000 นะครับ 520,000 ส่วนลด 60,000 นะครับ ส่วนลด 60,000 ก็สิเหลืออยู่ที่ 460,000 บาทนะครับ ได้ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผ่าหลังนะครับ ตัวนี้เป็นราคาเงินสดนะครับ ถ้าดาวน์ก็ดาวน์อยู่ที่ 65,000 บาทนะครับ 65,000 บาท ยางหน้ายางหลังสวยๆเดิมๆนะครับ 65,000 บาทนะครับ ผ่อนงวดย่อยเดือนละ 2,000 นะครับ งวดใหญ่อยู่ที่ 79,383 บาทนะครับ 79,383 บาทนะครับ หรือว่าจะผ่อนเป็นราย 6 เดือนก็ได้นะครับผม ราย 6 เดือน งวดย่อยเดือนละ 1,000 นะครับ งวดใหญ่อยู่ที่ 43,717 บาทนะครับ 43,717 บาทนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะครับ โทรหาเซลล์รักได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0610738681 นะครับผม หรือว่าจะผ่อนเป็นรายเดือน คือจั่งรถยนต์ทั่วไปก็ได้นะครับ เดือนละ 7,626 บาทนะครับ 7,626 บาทนะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับผม สอบถามได้นะครับ 0610738681 หรือว่าแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้เซลล์รักขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ